สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้า วันที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะฮะก็ผมกำลังจะเดินทางไปที่ จังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้ก็ทีมงาน ไปภูเก็ตวันนี้นะครับก็ ไป2ภารกิจนะฮะไปพบลูกค้านะฮะที่ปรึกษาการเงินแล้วก็ อีกภารกิจหนึ่งคือเราจะไปถ่ายคลิปนะฮะ ไปดูกันว่าตอนนี้ภูเก็ตเป็นยังไงบ้างนะครับ จะเป็นเมืองร้างอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะฮะ ผู้คน แรงงานอพยพหนีออกจากภูเก็ตหมดแล้วนักท่องเที่ยวไม่มีโรงแรมร้างเดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตแล้วนะครับ นะฮะก็ตอนนี้อยู่ที่หาดกะหลิมนะฮะแล้วก็กำลังจะ survey ภูเก็ตนะเดี๋ยวจะไปป่าตองนะครับก็วันนี้ลูกค้าผมนะฮะมีโรงแรมอยู่ที่ป่าตองนะเดี๋ยวเราก็จะไปพบลูกค้าก่อนที่ป่าตองนะแต่ว่าวันนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะฮะก็ทริปนี้ของภูเก็ตของผมเนี่ยก็มา หลายเวอร์ชันนิดนึงนะฮะก็จะมาถ่ายทำคลิปนะฮะสัมภาษณ์ คนผู้ประกอบการที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตหลายๆหลายๆอาชีพก็คือจริงๆก็เป็นอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับ การท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็ ไปสัมภาษณ์กันว่าตอนนี้เขาประสบปัญหาอะไรบ้างจริงๆก็รู้แล้วประสบปัญหาอะไรแต่ว่าเราอยากมาฟังจากปากเขานะครับว่าตอนนี้ปัญหาที่เกิดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันขนาดไหนมันเหนื่อยยากลำเค็ญมากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่ว่าจากการที่ผมขับรถ survey เนี่ยบอกได้เลยว่าเงียบสนิทนะฮะแล้วก็โรงแรมบางโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทบางรีสอร์ทที่ก่อสร้างตอนนี้ก็สร้างค้างๆคาๆอยู่เห็นที่เห็นอยู่ประมาณ 2-3 ที่นะก็น่าจะเรียบร้อยนะครับแบงค์คง เขาเรียกว่าไง freeze วงเงินนะฮะไม่ให้เบิกเงินค่าก่อสร้างต่อแน่นอนนะครับอ่ะโอเคตามนี้ก่อนนะฮะ นะครับซ้ายมือผมคือเซ็นทรัลป่าตองนะฮะปิดไปแล้วนะปิดชั่วคราวนะฮะ แล้วขวามือก็เป็นจังซีลอนนะฮะจังซีลอนนี้ก็ปิดไปเหมือนกันนะแต่ว่า ป่าตองเนี่ยเขาบอกเขาปิดประมาณผมจำไม่ผิดได้ประมาณ 2-3 เดือนนะ แล้วจะเปิดประมาณเดือนมีนาอีกรอบหนึ่งนะฮะก็คือเป็นช่วง high season หรือเปล่า แต่จริงๆ high season มันไม่ใช่ high season ภูเก็ตมันน่าจะ high season ประมาณช่วงต้นปลายปีนะปลายปีอันนี้ก็คือเซ็นทรัล ป่าตองนะปิดเรียบร้อย นะฮะอันนี้ก็เป็นจังซีลอน นะ เดี๋ยวไปดูกันว่า จังซีลอนเป็นยังไง นะดูสิ หงอยกันไปหมดเลย นะครับ เดี๋ยวผมพา เดินดู
Entered to Bluetooth.
นี่นะ ดูสิครับ ร้าน Coffee Club นะปิดเรียบร้อย อันนี้ก็ Starbucks ก็ปิดนะ Starbucks ก็ปิดนะ Starbucks ปิด นี่นะ Starbucks ปิด นี่นะฮะ Swensen's ก็ปิด Burger King ก็ปิด Coffee Club ก็ปิด ปิดหมดเลย ฮะ นี่นะอยู่ตรงป่าตองเลยนะฮะเนี่ย โหมันน่ากลัวไหมล่ะโควิดน่ากลัวมากเลยอ่ะดูดิ คือตอนนี้เนี่ยผมรู้จักมีคนรู้จักอยู่เขาบอกว่าคนที่มาใช้แรงงานอยู่ที่นี่เขา อพยพกลับบ้านกันไปหมดแล้วนะ นี่นะ After you ปิดหมดอะเซ็นทรัล <laughs> อ้าวโอเค ดูตามนี้แหละเดี๋ยว ไปดูป่าตองกันต่อที่หาดนะ ครับอีกจุดหนึ่งนะฮะก็ที่ป่าตองนะ เป็นชายหาดที่จะเรียกได้ว่า สวยอันดับต้นๆของภูเก็ตหรือว่าสวยที่สุดในภูเก็ตก็ได้นะฮะป่าตอง นะครับทุกคนจะจำภาพป่าตองได้คือเตียงผ้าใบ นะครับแล้วก็ฝรั่งเต็มหาดนะฮะ แต่วันนี้นะ เป็นอย่างที่เห็นนี่ นะครับ ชายหาดสวย น้ำใสแจ๋ว <laughs> สีครามนะฮะ แล้วก็ ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ ป่าตองเป็นอย่างนี้นะฮะวันนี้ ใครอยากมาเที่ยวรีบมาเที่ยวนะฮะภูเก็ต ดูสิครับ ดูสิครับเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยประมาณเดือน พฤษภามิถุนายนนะผมมาทีหนึ่งแล้วนะ ก็อย่างที่บอกว่ากะว่ามันจะไม่ มันกลับมามันน่าจะกลับมาคึกคักในปี64นะ เพราะว่าไม่เข้าใจว่าไม่แน่ใจว่าโควิดมันน่าจะอยู่แค่ 3-4 เดือนหรือแค่เต็มที่ก็ไม่เกินปีนะ แต่นี้มันอยู่นานมากเลยนะ ดูชายหาดป่าตอง บรรยากาศเงียบสงบแค่ไหนนะครับ ปีที่แล้วหลังโควิด ปิดเกาะนะฮะแล้วก็พอเปิดเกาะขึ้นมาผมก็มารอบหนึ่งแล้วนะ กะว่ามาปีนี้มันไม่ใช่แบบนี้มันคือควรจะต้องฟื้นนะ ปรากฏว่ามันก็เหมือนเดิมนะฮะแล้วอาจจะเงียบสงบ กว่าเดิมแล้วอาจจะมองไม่เห็นความหวังอะไรเลยนะ อันนี้คือ แหล่งย่าน การค้านะฮะนี่ป่าตองนะฮะเนี่ย เงียบมากเลย ดูนะฮะโล่งไปหมดเลย สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำคืนนะฮะ ก็ตรงนี้เป็นถนน เขาเรียกว่าไงมันเป็นคู่ขนานกับป่าตองนะฮะ แล้วก็ ขวามือผมจะเป็นบางลานะฮะ แต่ว่าซ้ายมือนี่ก็เป็น อะไรอะ ไทยปันนะฮะ ระวังรถ นะครับ นี่ก็เป็นบางลานะฮะ นะจะประมาณนี้นะ แต่ว่า ใครที่เคยมาบางลาตอนที่มันไม่ใช่แบบนี้นะ ก็จะ ไม่เคยเห็นว่ามันจะโล่งแบบนี้นะครับ นี่นะ โล่งสงบ ดูสิ หงอยมากเลย เดอะพิซซ่าคอมพานีปิดแล้วนะฮะ ปิดแล้ว แล้วก็เดินกันไปเพลินๆนะฮะ เราจะต้องผ่านดงข้างหน้านี้นะ โอ้ร้านนี้พอมีความคึกคักขึ้นมาบ้างนะ ร้านนี้คนเยอะเหมือนกัน แต่ว่าบางลามันไม่เคยเงียบแบบนี้นะ แล้วก็เรื่องธรรมดานะ โควิดมาก็จะหงอยนิดนึง โอเค สุดทางแล้ว ข้างหน้าก็เป็นหาดป่าตองนะฮะ จบแล้วถนนบางลาวันนี้เดินได้เร็วมาก นะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีจุดให้ดูหรือวักแพะ แวะพัก <laughs> วักแพะนะ อ่ะสุดทางประมาณนี้แล้วล่ะนะครับ ก็ ค่ำคืนนี้ก็ประมาณนี้นะ